บ้านจันยุ่ง
อยู่กับน้องสองคน
นกยุงทอง
เพิ่นบ่นี่เด้
เพิ่นไปจำพรรษานำ
บ่ได้ป่วยว่าหยังได้แม่แบบ
เห็นบ่
เศร้ากินข้าวไปซื่อเลยแม่
แม่อยู่ผู้เดียว
เศร้ากินข้าวแล้วเบิดไปเบิดไปเลย
บ่มีผู้
อายุเท่าไหร่
อยู่นำลูกเต้าก็ได้
80
ตอนนี้73นี่
อยู่บ้านศรีบุญเรือง
บางออกพรรษานี่ล่ะ ออกมาผมไปกับอาจารย์อยู่
เพิ่นมาเยี่ยมแม่เพิ่นสิไปขึ้นเทิงภูยาอู
มือช่วงเพิ่นมือวันสิเบิดกับ ขึ้นสุดท้ายพอดีสิออกพรรษา
อยู่บ้านไหนจ้ะ
อยู่ฝายหิน
โอ้เดี๋ยว
ครับฝายหินเนี่ย
ไปหินศรีบุญเรืองพุ่นล่ะ
คุณเรื่องมัน ครับ เขาเต้ากินข้าวไปซื้อเนาะ เอามาหาหมอเขาก็ว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่าเรา
คันแดดๆมาฮ้อนนี่วินเที่ยวหาตาหมอ
เราบ่กินข้าวนะ
บัดนี้ผู้ใดนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินแม่
แล้วก็เช้ามันถือว่าเรานี่เหลี่ยมเช้าไปหนึ่งเอา
โอ้แม่เฮ็ดเอง
จ้ะ
โอ
เฮ็ดเองเฮ็ดกินก็เฮ็ดเอง
้
ใครสิมาเฮ็ดให้กินล่ะ
เอาอั่นผู้อยู่ข้างๆบ่มีติบ้านลูกบ้านเต้า
บ่มีแต่
ที่
พี่น้องร่วมบ้านผู้อื่นื
อ ม
มันนี่ลูกหลานนะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นที่เพิ่นฮอดเพิ่นก็เอาแนวมาให้กิน
อืม เออ
ซื้อกินนี่เราบ่ค่อยได้ซื้อดอกเขาเอามาให้กิน
อืม เออ
ก็เสียนหมูเสียนหมูนี่เพิ่นมื้อเช้าก็ผัดใส่ผักบุ้งกิน
อืม เออ
ก็เลี้ยวตาอยู่ <laughs> ตานี่มันบ่เห็นหง
ติ โอ
ไปหาหมอ้ไว้พิการเขาพัดเอาอันที่พาให้6 เดือนพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยสนุก หูก็บ่ได้ยินก็ว่าสิไปเฮ็ดพิการอีก
อืม
ก็ว่าไปยากมายากนี่ล่ะ
เออ
ไปอยู่จั่งซี้ล่ะกุมสิวินก็วินขึ้น
อื
กุมสิเป็นก็เอาคือว่า
ม
สมบ่วินปานใดสิไปซัก ผ้ากันนะสนุก
อืม
ว่าแม่นรถเขาสิมาเฮ็ดประตูเฮ็ดรั้วทั้งนี้ สมป่าอ้อย
ยามมันอ้อยมันนั่น ฉีดยาฆ่าหญ้ามันเข้ามาพี่ติแม่
เขาอยู่เขาฮอดพุ่นน่ะ
โอ
เอาคือ้ว่าหอมเจ้าหอมอยู่นี่ว่าซั่นซุมนี่ว่า หนีไปหยังว่าซั่น เสียขึ้นหัวตึ๊บตึ๊บตึ๊บพุ่นน่ะไปอยู่ทางในบ้าน
ยามน้ำท่วมมันขึ้นฮอดบ่ได้แหม
บ่
เอ๊ะ
ฝากมาโตไปให้ เฮียปอ เพิ่นเขายาเพิ่นตัวตารางมันกระจายดำมัน
โตแล้วได้มา
เออฝากมื้อใดก็ได้ดอก
เออถ้าได้มาอันบุญผลิตมื้อนี่น่ะเขาสิมาบ่เขาไปทางพุ่นน่ะ
พาผู้ใดไป
ท่าน อาจารย์พระมหา เพิ่นเป็นอีหยังแล้วเพิ่นเป็นนี่แล้ว
หัวหน้าตำบล
เออ ไปทั้งบ้านเพิ่น
นี่เอาลงดินได้เด้อนี่บ่เอาไปเพิ่นเด้อนี่กระจายดำเด้อนี่ ตัวนี้มันเบิดหน้ามันแล้วนี่
จะสิไปใส่ดินใส่อะไรพอ
หม้องห้องน้ำหม้องแม่ปลูกบัวน่ะ พอไว้ไว้จังซี่มันก็บ่แห้งดอก
โอ้ โอ้ยมันตายมันตายแล้วผักบัว
เออใส่ไว้บ่ให้มันตายนี่ไว้ฝากมาตัว
เออเออ
นี่แหละครับที่เหลือ
อันไหน
แล้วก็เรียกเอาลวดกันงู
กันงูจั่งใด โอ้ประตู
ครับ แม่เราบอกไว้ผมเฮ็ดเด้ผมก็เลยจงไว้ส่ำนั้น
บ่เพิ่นสิมารอบกำแพงอยู่
อืม
ผู้ใด
ยายบุญบัดนี้เพิ่นเล่นนั่นนี่เพิ่นเอาตะข่ายมาเพิ่นสิ
อืม
แอ้มกำแพงแล้วเพิ่นเฮ็ดตะข่ายทั้งถึงนั่นดิ
ใครอีหยัง
เอาตะข่ายอันล้อมหัวแม่ก็สิเฮ็ดจัง
คือบ่เฮ็ดทุบๆรวดเป็นยามฉีดยามันจั่งค่อยบ่เข้ามากวนหมู่
จักเลี้ยวก็บ่รู้คือกัน ถือกิน ได้จะหา
ยืนตอบไปแล้ว อาจารย์ได้ลงประตูว่าครับ
เอา อันนั้น เอาอันส้มปลาให้แม่แล้วบ่
ครับ
โอ้
กินได้อยังติสมปลา
กินได้ตัวกันกิน
เออปลา ส้ม ห่อใบตองนะแม่
จ้า น้องสาวมาจากปราจีนเขาไว้สองถุง
อืม อืม อืมผู้เฒ่าอยู่บ้านผู้เดียว แม่จานเพิ่นไปอยู่นำ
ยามมันฉีดยามันถึงทุกวัดจำนวน ผมนอนกับแขนอูนอนอยู่นี่
อืม เอาในเฮาเฮ็ดประตูนี่บ่ประตู
ครับ
โอ้
ว่าสิไม่เฮ็ดวันนึงแม่ก็ว่ามันไตสิมามันเฮ็ดมันเฮ็ดว่าซั่น
คือบ่มาเฮ็ดให้เพิ่น ไปซื้อมาใส่ให้เพิ่นโลดเดี๋ยวผมสิออกเงินให้
งูหลายๆเนี่ยอาจารย์เป็นนั่นก่อเบิ่มก่อไผ่ใหญ่เนาะในบ้านนี่
เนาะมันลวงเอาประตู
แล้วเขาบอกเขาบ่ขายเฮ็ดหลังนี้นี่ถนนไปทะลุหมดเลยครับ
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าเบิ่งกันทั้งดาวเทียมมันนะเขาเจ้าสิขยายชุมชนในหม่องนี้
อ่า
พูดไว้เป็นเจ้าของที่หุ้นบัดนี้
มันเราต้องแอ้มรั้วเดะเอาปูนมาใส่นี่นะ
เราน่ะสิเฮ็ดให้แต่ว่าเราสิเทคานบ่นะครับดินผมไปได้อาจารย์นี่ผมควัดโพ้นมาใส่เป็นโพ้นตัวนี้
อืม
โอ้ยบ่ทัน หมากอันนี้
อืม
อาจารย์ฮู้สรรพคุณนั้นบ่นี่
มักอันใบมะกรูดอะ
บ่เราหมากมันนี่หรอกครับ
ล้างมือซั่นแหล้วปลาแดกมันบ่กินบ่เหม็นมือซั่นแหล้ว ยามซุมเขาเจ้าขายปลาแดก
ก็อาบน้ำก็กินตัวเปียกวันนั้นสาวผมมันนะครับ
เด้
ผมขึ้นไปนั่น
เป็นจั่งใด
ผมงอก ถ้าอาจารย์บ่ทันหรอกขอโทษ
<laughs> ว่ามันงอกแล้วสิขึ้นอยู่ บ่ขึ้นบ่งอกแล้วก็ได้
บ่เกินดอกใหม่ๆระงับอยู่
วัดเบิ่ง วัดความสูงเท่าใดนี่ มีตลับเมตรบ่ บ่คันสมมุติว่าเราซื้อมามันสิบ่ถูกอะนะมันต้องวัดขนาดมันความสูงเท่าใดแล้วก็ความกว้างเท่าใดนะ คันจะซื้อบานมาใส่ให้เพิ่นนะ อันนั้นตลับเมตรน่ะนั่นน่ะ
ว่านั้นไปเลยก็สิลืมของวัดแต่ผมมาแต่วัดเป็นพระ เมตร85
ฮะ85
ครับ
หาแทนบ่
เมตร85
เมตร85ความกว้าง
70ครับ
70 72
72 ครับ 71 71เพื่อนบ้านพับ
มา เข้าใจแล้ว85 71
ครับ คือผมใส่เองคือเก่าหั่นตัว
เออมาบ่รุ่นเฮายังมา
โอ้
ซื้อมาให้เราซื้อมาใส่พร้อมเลยนะเอามาใส่เองเลย เฮาวัดไว้ซื่อวัดความยาวความกว้าง
หลังบ้านนี่แต่มันแก็บได้ก็สำบายใจอยู่เพราะงูสิเข้าแต่ทางพี่
อืม
ผมนอนแก็บอยู่นี่ก็แล่นเล่นกันอยู่เนาะงูเห่า
อืม
กี่ขัวอยู่นี่เด้อครับ ผู้หันมันสิ
โอ้ก็เป็นแต่มีอีหลีตรงนึงมันก็ใกล้ป่าใกล้ดงเนาะ
บ่แม่นหม้องเก่ามันเลยหรอกครับยังงูตัวอยู่นี่
นั่นแหล้ว
ก่อไฟเต็มบางหลากอยู่นี่
แม่อยู่ผู้เดียว ลูกมีอยู่สองคนไปบวช
สามก็สิได้บวช เกิดได้บวชนะครับน้องก็บ่มีเมียกันเด้อนั่น
ลูกสาวลูกชายเบิด
ครับ
แม่ผู้เฒ่า หูก็บ่ดีตาก็บ่ดี เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเอง
บ้านพักบุญ จังหวัดปราจีนวันนี้มาส่งจังหวัดสระแก้วแล้ว
ไปเกี่ยวแล้ว
รอเบิ่งหยังอาจารย์
เพิ่นพาไปเบิ่งประตูประหยังนั่นน่ะ
คือประตูน คันมีเงินมาเฮ็ดเนี่ยหาได้ไปอยู่ไปกินน้ำน้อง <laughs> เขาสิเอาไปเลี้ยง
เดี๋ยว สิมาเฮ็ดให้ดอกแม่
จ้า
เดี๋ยวมางวดรุ่นมาเดี๋ยวพระอาจารย์ได้ซื้อ
เฮ็ดจะได้บ่นี่
บ่
มา เดี๋ยวพระอาจารย์ได้ซื้อประตูมาใส่ให้
จ้า
ข้างหลังนั่นน่ะ
ไอ้น้อยๆอันนี้น้อยบ่คือตัวดอกหรอก
เนี่ยเอาประตูไม้จังซี่เนาะ
<laughs> จ้า
ประตูไม้แบบนี้แหละ
ประตูไม้ประตูหยังสันก็ว่าดอกแต่ว่าปิด
เออกินจักเที่ยเป็นจ้ะ
ฮะ
ยาลดก่อน
เบิดแล้ว
มันคือยังซ้ำเก่าเบิดจังไดเดี๋ยวนี้
เอามันเบิดตัว
ยาลดก่อนไง
จ้ายเบิ่งได้ไหม
นี่ คือยังซ้ำเก่าอยู่นี่
บ่ล่ะ
มันเบิดแล้วมันเป็นเรียงแต่ที่
เฮ็ดซุปแก้วกินเด้อ
<laughs>
ตั้งแต่จากนั้นโตไปเอานั้นเบิดเลย
โอ้ยจักยามใดสิมาเดือนเบิดเดือนนี้มาบ่บุ
อ๋อ
เพิ่นพาน
มาเยี่ยมผู้เฒ่า
นี่ไปเจ้าวัด
เอาปลาส้มมาให้เพิ่น สาธุ